สวัสดีครับ วันนี้ช่างซีนะครับเป็นเป็นครั้งแรกที่จะได้สักกับร้าน Big Ink เนาะก็เลือกเป็นช่างคอปเตอร์นะครับ
นี่
ลายลายที่จะสักน่าจะเป็นน่าจะเป็นฟอนต์เอามาจากหนังเรื่อง The Justice League นะครับ แล้วก็วันนี้มาสักเนาะทางร้านก็มีไอเทมตัวใหม่
นี
มาแนะนำเออครีมทาหน้า
่
เฮ้ยครีมทาผิวเอ้ยครีมทารอยสักเอ้ยถูกแล้วเออ
เฮ้ย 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 เอาอยากเล่นอยากเล่นซะหน่อย
อยากเล่นอยากเล่นเออโชว์หน่อยโชว์หน่อยรีวิวด้วยรีวิวด้วย
เออเห็นไหมนะ
อ่า อ่าเป็นครีมบำรุงรอยสักเนาะทำทำให้เส้นทำให้สีสดอะไรประมาณนี้ครับ เป็นอ่ามีส่วนผสมของพืชพันธุ์ออร์แกนิก แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติอุดมด้วยวิตามิน argan oil แล้วก็ sea water และสารสกัดจากว่านหางจระเข้
ชื่อชื่อแบรนด์อะชื่อแบรนด์อะไรคะ
Happy Ink Hydrating Cream
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
Happy Ink Hydrating Cream โอเค ติดเหล็กไม่ไหวปากเป็นแผลหมดเลย
โอ๊ย
วิธีใช้นะครับก็ใช้ทาบริเวณรอยสักที่เราสักมานั่นแหละเป็นประจำหลังอาบน้ำอย่างเงี้ยอาจจะเช้าเย็นทาบางๆไม่ต้องหนามาก
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน ก็หลังจากที่ใช้ครีมของทางร้านเนาะ Happy Ink ก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นดีแล้วก็รอยสัก เส้นติดดีมากเลยแล้วก็แบบใช้ชีวิตได้ปกติเลยอยากให้มาลองกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูรอยสักกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ ครับส่วนใครที่สนใจอ่าครีมทารอยสัก Happy Ink เนาะสามารถติดต่อ Line at Big Ink นะครับราคาสองร้อยยี่สิบบาทขนาด สามสิบมิลลิลิตร เนาะ ให้ดูสินค้าเออ สำหรับลูกค้าที่มาสักร้าน Big Ink นะครับเราขายในราคาพิเศษขนาด สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วก็ สิบห้ามิลลิลิตร ไซส์พิเศษ
อ่า
ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เออ
ฝากไว้ด้วย
นะคะ
โห
โอ้ดีจังเลยโอ้
ครับก็ฝากติดตามช่อง Big Ink Tattoo Studio ด้วยนะครับอ่าทาง YouTube นะครับ on air บ่ายสามโมงทุกวันอาทิตย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ
เออ
บาย
เจ็บหลังไหมคะเจ็บหลังไหม